สวัสดีครับ กลับมาพบกับพิกิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้ก็จะพาไปล่า street car นะครับรถใหม่ของทาง Majorette นะ ยังไม่ได้จัดเลยครับ street car ของเดือนมกราที่แล้วนะครับ จัด racing car จัด premium car ไปอะมาดูเซเว่นนี้ครับ โอ้ มีอะไรบ้าง ปอร์เช่917 โอ้โห สวิฟเหลือง โอ้โห ของยังไม่มาเซเว่นเนี้ยอะไปเซเว่นต่อไปครับ อ่ะ มาเซเว่นที่2ครับจะมีอะไรไหมเซเว่นนี้นะ นี่นะนี่ก็เดือนกุมภาแล้วก็นานพอสมควรแล้วนะ ของก็น่าจะลงบ้างแล้วครับทุกคน มาดูนี่ ปอร์เช่917 อีกแล้วที่เหลืออยู่นะ ส่วนใหญ่คนจะเหลือคันนี้ไว้ แล้วก็สวิฟนะ สวิฟขาวแล้วก็สวิฟน้ำเงินนะ สวิฟนี่ก็จัดไปจนครบเซตแล้วครับทุกคนนะ อ่ะฮอตวิวมีอะไรอ่ะโอ้รถบัสอะไรเนี่ย คนอื่นเห็นเขาได้รถดีๆกันเยอะแยะเลยนะ ไม่มีอะไรครับทุกคนนะพี่กิตบางทีก็ไม่ได้เจอรถแรหรอกครับนะรถธรรมดานี่ก็เจอเหมือนกันครับ รถของเล่นอะไรแล้วนี่อะไรนะบุกติใช่ไหมเนี่ยบุกติตัวใหม่นะ ใช่ไหม สีน้ำเงินน่ะสีฟ้าๆน่ะทุกคน อ่ะไม่มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวไป เซเว่นที่3แล้วกันครับทุกคนครับ อ่ะ มาเซเว่นที่3แล้วครับโอ้โหเซเว่นนี้จะมีอะไรไหม นะครับ นะ รถเหล็กมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้เคยวางนี่ว่างๆนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนทุกคน โอ้เอามาเรียงไว้ตรงนี้นี่โอ้โหเป็นตับเลย นะโอ้โห มาวางไว้ตรงนี้เป็นตับเลยเนี่ยสวิฟทั้งนั้นสีน้ำเงินสีขาว สีเหลืองโอ้โหมาเยอะนะ ปกติเนี่ยสวิฟจะมาที่ละ3แต่นี่โอ้โห มากี่คันเนี่ย6 7 8 คันเลยทุกคน นะซูซูกิสวิฟนี่ก็ใครยังไม่จัดนี่ก็น่าจะพอมีเยอะแล้วนะ นะครับนะ นี่โอ้โหวางมันจะล้มของเขานะอ่ะ เก็บของแป๊บหนึ่งมาดูเซตใหม่ วินเทจนะโอ้โหโตโยต้า 2000 GT ทั้งนั้นเลย นะ โอ้โหแบบอื่นไม่มีเลยนะ <laughs> 2000 GT แล้วก็ข้างในก็เป็นปอร์เช่ นะใช่ไหมทุกคนนี่2000 GT 3 คันแล้วก็ 917 นะ Porsche 917 นะครับ นี่นะโอ้โห ไม่เห็นมี street car เลยทุกคนนี่นะ917 อีกแล้วนะ อยู่นี่มา 5 เป็นโตโยต้าซะ3 Porsche 9172 นะครับ นี่นะโอ้มีอะไรน่าสนใจไหมหา street car นะไม่เห็นมีเลยครับนะ ตอนเจอตอนคลิปแรกเจออยู่นิดนึงมาดูฮอตวีบ้าง นะมีออดี้นะแล้วก็นี่บุกติ นะครับ ปกติหน้านี้ไม่คุ้นเท่าไหร่นะ ครับแล้วก็ซูบารุครับทุกคน ก็ Matchbox เป็นรถอะไรเนี่ยนะรถแปลกๆนะรถพวกเกษตรขุดดินขุดต้นไม้อะไรแบบนั้นทุกคน นะครับ ว่าจะมาหา street car น่ะไม่มีนะครับก็ล้อมีล้อมาใหม่ไหม น่าสนใจหรือเปล่าล้อเนี่ย นะครับไม่ค่อยกินไม่ค่อยอยากเสี่ยงแกะล้อเท่าไหร่ บางทีส่องแล้วมันส่องไม่เห็นดูไม่ออก นะครับก็เวลาไปถ่ายแล้วเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อถ้าแบบ ได้รถเกลือนะก็พยายามเอาที่ชัวร์ๆส่องแล้วเจอนะอ่ะ งั้นก็วางไว้แล้วกันไปหาเซเว่นอื่นครับ มาเซเว่นที่4แล้วครับ ทีเนี้ยหา street car ได้ไหมนะสแกนอุณหภูมิแป๊บหนึ่ง โอ้โหช่วงนี้โควิดจังหวัดอุบลนี่ก็ ระบาดหนักครับทุกคนนะ ต้อง มาตรการเข้มข้นนิดนึงนะ อ่ะรถเหล็กเขาจะวางไว้แถวๆนี้ล่ะแต่โอ้โหเห็นอะไรแวบๆอยู่ไกลๆเหลืองๆน่ะ เฮ้ย อะไรน่ะอุ้ย อะไรเนี่ย Ford Focus Hot Wheels แล้วโอ้ย นี่ street car นะ Chevrolet Camaro เอามาแขวนไว้แบบนี้เลยทุกคน <laughs> เอามาแขวนไว้ตรงนี้นะ Camaro 2คันนะเอามาดูฝั่งรถเหล็กตรงนี้นี่ไง street car นะ นี่ Hyundai i30 อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับทุกคนนะ shelf มันวางอยู่แถวตรง ทิศนี้พอดีนะ นี่ Jeep Wrangler สีฟ้านะสงสัยได้จัด2คันเลยครับ Jeep Wrangler กับนี่ฮุนไดนะครับทุกคนนะคันอื่นจะไม่เจอนะที่ไม่ค่อยเจอเลยนะเนี่ยฮุนไดมี2คันด้วยที่นี่ นะแล้วก็มีนู่นแหละนะ Camaro อีก2นะครับนะที่ไม่เห็นเลยฟอร์ดนะไม่เห็นฟอร์ดเลยครับ Ford GT สีใหม่อ่ะไม่เห็นเลยนะอันนี้ก็ Lamborghini Sian นะก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็นี้กบเขียวพารากอนนะ <laughs> กบดราม่าเขียวพารากอนนะครับก็วางไว้แต่ สาขานี้ก็วางรถเยอะเลย นะสวิฟก็มีนะโอ้โหแล้วก็ กบตั้งแต่ปีที่แล้วมั้งเนี่ยนะ กบม่วงนะนี่ก็ Civic ด้าน Civic นะสีเหลือง นะครับ เอาฝั่งนี้ก็ดีเนี่ย วินเทจที่เป็นแพ็คพ่วงก็มีนะแต่สีแดงครับนะแบบอื่นไม่ค่อยเห็นเลยนะ อ่ะ ก็ได้2แบบ street car ครับวันนี้ เอาไปจ่ายตังค์นะก็เป็น Jeep Wrangler Rubicon แล้วก็ Hyundai i30N ครับคันออกสีขาวๆครีมๆนะครับคันละ99 บาทครับแพ็คสั้น street car ไปจัดกันได้นะครับทุกคนครับนะอ่ะ จัดมาแล้วครับเดี๋ยววันหลังคงได้เอามารีวิวให้ชมกันนะครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ